เอาสารคดีอีกสักหนึ่งอันหนึ่งแล้วกัน
ได้ครับ
มันเป็นสารคดีที่ผมแนะนำแบบอยากให้ทุกคนดูมากเลยอะชื่อสารคดีของเป็นสารคดีชุดนะของ Netflix
อืม
We Are the Champions
โอ้ไอ้ที่เล่นกีฬาเบ้อเปล่า
อืม อืม
มันดี
<laughs>
มันดีซะจนแบบ ผมแบบเก็บจดไว้เลยว่าอันเนี้ยควรจะติด1 ใน 10ของ6ปีเนี่ย
คือใช้คำว่าดีเลยนะคือไม่ใช่แบบ
ใช่
ไม่ได้เน้นไปที่ว่าสนุกหรืออะไรแต่ใช้คำว่าดีเลย
ดีคือมันดีมากเลยตรงที่ว่าคือสารคดีเนี้ยมันจะมีประมาณ6ตอนมั้งจะพาเราไปดูพวกกีฬาประหลาดๆอะ แบบวิ่งวิ่งตามชีตที่กลิ้งลงจากไอ้เนินเขา
เออ
ดูคนแบบเอากบมาแข่งกันว่าใครกระโดดได้ไกลกว่า
อืม
แบบแข่งโยโย่หรืออะไรเงี้ย
อืม
สิ่งหนึ่งที่ชอบมากๆเลยในสารคดีเนี้ยคือ วิธีการเล่าเรื่องของเขาอ่ะ เขาจะไปถ่ายทำในตอนที่กำลังจะมีแข่ง อีเวนต์นั้น
อืม
อย่างสมมุติจะแข่งกบอ่ะกำลังจะมีการแข่งกบ แล้วเขาจะไปดูว่าตัวท็อปของการแข่งในรอบในปีนั้นน่ะเป็นใครบ้าง
อืม อืม
แล้วเหมือนพอเราไปดูปุ๊บเราจะอินกับแต่ละคนว่าแต่ละคนมีเป้าหมายอะไร
อืม
อยากจะแข่งเพราะอะไรอย่างในแข่งกบอย่างเงี้ยมันมีคนที่แบบไม่ชนะมาตลอด30ปีอะ แล้วปีเนี้ยต้องการชนะแล้วต้องการทำลายสถิติโลกด้วยหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วทุกตอนของมันจะเป็นแบบเนี้ยคือเรารู้สึกเราอินไปกับคนแข่งอะ แล้วจังหวะที่มันแข่งจริงอะมันเหมือนเราดูแข่งกีฬาจริงๆที่เราอินกับนักกีฬาคนนั้นแบบจริงๆมากๆเลยอะ
เออ อืม
แต่
เข้าถึงจิตใจ
อันนี้ เข้าถึงจิตใจแล้วรู้สึกว่าลุ้นคือสิ่งหนึ่งที่สารคดีนี้คือทำได้อะคือเขาไม่มองสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องตลกเลยนะ เขาจริงจังกับมันน่ะ จน
แข่งกบเนี่ยนะ
เฮ้ยเขาตั้งใจจริงจังกับมันคือเขามองเขาให้เห็นถึงความสำคัญของประเพณีของการแข่งขันเหล่านี้ จนเรารู้สึกว่าเราเข้าใจว่าทำไมสิ่งเหล่านี้มันถึงสำคัญกับคนเหล่านี้
เออ อืม
แล้วด้วยวิธีการเล่าเรื่องของเขาอ่ะผมรู้สึกว่าเขาให้เกียรติกับ กีฬาเหล่านี้มากคนทำอ่ะ คือพูดถึงส่วนที่ดีของมันพูดถึงว่าทำไมคนถึงมี
อืม
passion กับมันเยอะหรืออะไรเงี้ย แล้วในทุกๆตอนมันจะมีการสรุปจบว่าทำไมทุกคนถึงเป็น VR Champion จากกีฬาเหล่านี้ทุกคนมีความฝันอะไรทุกคนมีความสุขอะไรทุกคนต้องการทำอะไรเงี้ยคือแต่ละตอนมันจบด้วย
อา
คือจะบอกว่าช่วงเวลาที่ผมเครียด มากๆในการทำงาน1เดือนที่ผ่านมา การนั่งดู VR Champion คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมมีความสุขมากๆและลืมเรื่องเครียดได้เลย
โอ้โฮเออๆๆๆ
จริงๆอยากให้ลองไปดูแล้วจะรู้สึกว่า
มีแค่ 6ตอนเองใช่ไหม
มีแค่6ตอนแล้ว feel good มาก
อืม
feel good จนแบบ
เออ
ผมรู้สึกว่าเป็นสารคดีที่ไม่ค่อยเป็นสารคดีเท่าไหร่ เพราะถ้าดูสารคดีมันจะแบบ
อืม
เหมือนเรามีช่องว่างระหว่างดูหน่อยหนึ่งอะตรงที่แบบเราดูเรื่องราวของคนอื่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ด้วยความที่ว่าสารคดีเนี้ย
อืม
มันเป็นกีฬาที่แบบ มันไม่จำเป็นต้องจริงจังกับการที่ไป track หาอดีตว่าทำไมถึงเกิดกีฬาเนี้ย
อืม
มันไปใส่อารมณ์กับการแบบให้เราตื่นเต้นกับการแข่งขันกับ ได้เห็น passion ของคนที่มาแข่ง
อืม
อืมดีมากเลย ชอบมาก
ฮะ
ถ้ารายการคุยหนัง